สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เจอกับ POP PY คนเดิมเหมือนกันนะครับวันนี้จะมาสอนพับดาวกระจายนะครับ อ่ะ มาเริ่มพับกันเลย ของที่เตรียมนะครับก็มีกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นหรือกระดาษสมุดก็ได้ครับ มีกรรไกรนะครับอ่ะ มาเริ่มพับกันเลย อย่างแรกนะเอากระดาษ เอ สี่ มาซ้อนกันอย่างนี้นะให้มันตรงกันนะครับพับสามเหลี่ยมเข้านะครับ อ่ะ ก็ อ่ะพับเข้าเลยนะ ดาวกระจายง่ายๆนะครับเอาไปเล่นได้กันได้นะ ลบรีบๆหรือใครจะทำทีละแผ่นก็ได้นะแล้วแต่เลยแต่ทำ ซ้อนกันจะดีกว่านะครับมันจะเร็วกว่า แล้วก็เราก็ตัดด้านล่างเลยนะเพราะว่าเราจะเอากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อ่าปุ๊บ อ่ะเราก็ทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ได้นะเราไม่ได้พับอะไรนะแต่แนะนำว่าให้ไม่ทิ้งนะครับ อ่าเรามาทำแผ่นแรกก่อนเลยนะ แผ่นนี้วางไว้ก่อนนะเราจะใช้อยู่นะห้ามทิ้งนะ อ่าให้เราการพับครึ่งลงมา พับครึ่งแนวยาว เลยนะ เล็งให้ตรงนะครับ เล็งได้ตรงแล้วก็รีดเลย พยายามรีดเนียบๆนะครับมันจะออกมาสวยดีครับถ้ารีดเนียบๆจากนั้นนะพับครึ่งของครึ่งนะอ่าคือพับ ครึ่งเข้าขีดกลางเลยนะ เล็งให้ตรงแล้วก็รีด แล้วก็ พับครึ่ง ทั้งสองข้างเลยนะ จากนั้นพับประกบกันได้เลย อ่ารีดอยากให้เราทำการพับครึ่ง อ่า อันนี้เราก็เสร็จเป็นแผ่นแรกนะเราวางไว้ก่อนนะ อ่าเรามาพันอีกทำไปแผ่นหนึ่งนะ เราจะทำเหมือนกันกับมันนี้เลยนะ อ่ะทำไปพร้อมๆกันเลยนะอาจจะเร็วเลยนะครับ อ่ะเอาเพื่อเลยนะ อ่าพับครึ่งสองครึ่งนะเปิดออกแล้วก็พับครึ่งสองครึ่งนะ ทั้งสองข้างเลย อ่ะแล้วก็พับกันเลยนะ อ่ะแล้วก็พับครึ่ง อ่ะเราได้สองแผ่นแล้วนะอ่ะแผ่นนี้นะ เนี่ยครับสังเกตดีๆนะครับ เราจะพับด้านขวามือเนี่ยเราจะพับลงด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะพับขึ้น นะครับอ่าพับลง อีกแผ่นหนึ่งจะทำให้เหมือนกันนะครับ อ่ะจากนั้นพลิกกลับด้านมาแล้วก็วางไว้ก่อนนะ อ่ะรีดก่อนก็ได้นะครับ รีดจะดีกว่านะ อ่ะแผ่นนี้นะ จะทำไม่เหมือนกันนะ เมื่อกี้แผ่นนี้นะเราด้านขวาจะพับลงด้านซ้ายจะพับขึ้นแต่ว่าด้านนี้จะด้านขวาจะพับขึ้นด้านซ้ายจะพับลงนะครับ อ่ะ เริ่มเลย หันข้างหน่อยก็ได้ครับเพื่อ ทำให้ง่ายขึ้นอ่ะจากนั้น เอ่อพลิกกลับด้านมาแล้วครับ อ่ะให้เราการพับ สามเหลี่ยมเข้านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพับเข้าข้างไหน อ่ะพับเข้าข้างนี้นะครับก็พับสามเหลี่ยมเข้าเลยนะ เราจะเอามา สองแผ่นเลยนะ อ่ะ จากนั้นนะด้านนี้ก็เหมือนกันนะ แต่พับเข้าคนละทาง ให้เราทำอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นนี้จะพับไม่เหมือนกันนะครับ พับสามเหลี่ยมไอตัวนี้ครับ ด้านบนนะครับตัวนี้ด้านบนจะพับสามเหลี่ยมเข้าไปด้าน เนี้ยครับพับไปด้านขวามือแต่ด้านนี้จะไปพับเข้าด้านซ้ายมือครับ สังเกตว่าถ้าเราพลิกกลับด้านมาครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเราพับแบบนี้เข้านะเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ มันก็ผิดนะแล้วก็พับเข้า คนละทางเหมือนเดิมเลยนะ อ่าปึ๊บปึ๊บ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ อ่ะจากนั้นนะแผ่นนี้ ให้เรากัน ครับอ่ารีดให้ดีก่อนนะ อ่าแล้วก็พับเข้าปิดอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เปิดออกนะแล้วก็พับเข้าแล้วก็ปิดแล้วก็รีดเลยนะ อ่าเราจะทำเป็นแนวตั้งนะ อ่าแผ่นนี้ก็เหมือนกันนะ พับเข้าแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย พับเข้าแล้วก็ปิดอย่างเงี้ย อ่ะขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนประกบกันนะครับ อ่ะ อ่ะอันนี้นะครับ นี่อันนี้ ขอดูก่อนนะครับ ด้านนี้ครับ เอามาเป็นแนว นี้นะครับไม่พลิกกลับด้านไปนะครับแต่อันนี้จะพลิกกลับด้านนะครับอ่ะให้เราวางวางประกบกันอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราสอดเข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะ ใครสอดเข้าไม่ได้ก็เปิดเปิดก็ได้นะแล้วพลิกมาแบบนี้นะครับตรงนี้ครับก็จะสอดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ครับ อ่ะ ครับ อ่ะ รีดรีดนะครับรีดให้สวยๆนะ พลิกกลับด้านมานะครับ ตรงนี้ครับเราจะสอดเข้าไปตรงนี้ครับ เปิดเปิดหน่อยก็ได้ก็ได้ครับ แล้วก็กระดาษก็ค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ไม่ได้สอด ไม่ได้สอดเข้าตรงนี้ครับ เราจะสอดเข้าตรงนี้ครับ อุ้ย มันหลุดนะครับ อ่า ฮึบ นี่ อย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเข้าไปใจผิดที่ สอดเข้าตรงนี้ครับ สอดเข้าตรงนี้มันก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเต็มรูปแบบก็ จะสอดเข้าตรงนี้ครับ อ่ะ ก็เปิดเปิดหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่า มันรูมันเล็กนะครับ อ่ะ ก็เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ